สอนมาหรือยัง
บอกเขาแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาวันแต่งงานน้องทั้งทีจะไม่มาได้ยังไงล่ะ
กันนั่นน่ะสิเขาต้องมีความสุขมากแน่ๆที่เห็นฉันออกเรือน
ยิ้มให้บานไปเลยนะวันนี้
แน่นอน
เฟื่องฟ้า
พี่ก็ดีใจ
พี่ไก่สอน ฉันพูดถึงพี่อยู่พอดีเลยนี่ขึ้นมานี่
กลับมาแล้ว
ทำไมมาช้าจังเลยฮะ
เออ
นี่งานของน้องนะฉันรอพี่ตั้งนานแล้วคิดถึงจังเลย
พี่ ไม่เคยเห็นภาพนี้มานานเลยนะพี่ไก่สอน
พี่เป็นยังไงบ้าง ถามก่อนว่าวันนี้ฉันสวยหรือยัง
น้องพี่สวยที่สุดอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวสิ แล้วนี่เองไปใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงเล่ามันไม่เป็นมงคลนะน้องมันเป็นสีดำแบบนี้ทำไมไม่ใส่ให้มันเป็นสีสว่าง
แหม อย่าคิดมากเลยนะพี่หัวโบราณอีกคนแล้วนะวันนี้งานแต่งของฉัน
สีสวย
ครั้งหนึ่งในชีวิตฉันอยากจะใส่สีดำในงานแต่งมันเป็นเทรนด์ใหม่นะ พี่ไม่ชอบแต่ฉันชอบนี่
ให้มันพี่วันวันแต่งงานของมัน อะไรอ่ะ
อะไรเหรอจ๊ะ
พี่ไปแวะซื้อ ของโปรดของเองมาฝาก
โอ้โห
มันนี่
รู้ใจจริงๆเลย
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมให้เข้าใจเปล่า
จ้ะ ขอบคุณมากนะ
เออ
เฟื่องฟ้า
ทำไมเหรอจ๊ะทำไมไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อฉันรู้แล้ว ห่วงฉันขึ้นมาเลยใช่ไหม เพราะฉันจะออกเรือนไปอยู่กับผู้ชายเนี่ยก็เป็นห่วงฉันห่วงฉัน ตอนฉันอยู่บ้านก็มาอยู่ดูแลฉันเห็นไหมล่ะ
เองรู้ไหมเฟื่องฟ้า ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่ของเราตายไป หัวใจของพี่เนี่ยก็มีเพียงเอง พี่ทำงานเหนื่อย พี่สร้างฐานะ ก็เพื่อดูแลหัวใจดวงนี้ของพี่ วันนี้จะเป็นวันที่น้องพี่มีความสุขมากที่สุด ความฝันสูงสุดของคนที่เป็นผู้หญิง ก็คือการออกเรือน ของผู้ชายก็คือการได้บวชเรียน วันนี้น้องพี่จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะ ต่อไป น้องพี่ก็จะมีหลานน้อย ไอ้หลานน้อยเนี่ยมันก็คงจะซนน่าดูเลยเนาะ
ฉันก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะรู้ไหม ชีวิตนี้ของฉันถ้าไม่มีพี่ ฉันก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ฉันไม่มีพ่อมีแม่พี่ก็เลี้ยงดูฉันมา พี่แทนพ่อแทนแม่ฉัน ไม่ทำให้ฉันรู้สึกขาดเลยสักนิด ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะ ขอบคุณจากหัวใจเลย แล้วจะมาร้องไห้กันทำไมเนี่ย นี่มันงานแต่งนะ
พี่รู้
งานมงคลอย่ามาร้องไห้สิฉันไม่ชอบ
ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่น้องสาวพี่มีความสุขที่สุด พี่มีเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่อยากจะเล่าให้เองฟัง เพราะว่าพี่นะไม่รู้ว่าพี่จะมีโอกาส ที่จะได้อยู่เห็นไอ้หลานน้อย จะมีโอกาสที่จะได้อยู่ซื้อของอร่อยอร่อยของชอบให้กับน้องพี่อีกต่อไปหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้
หมายความว่ายังไงจ๊ะ พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงมีเรื่องอะไรพี่บอกฉันสิ
พี่ได้รับคำสั่ง จากพระองค์ท่านหัสดิน ให้ไปตัดหัวพิกุล เพราะว่าพิกุลน่ะมันเป็นสะใภ้เถื่อน
นี่คุณ
พี่ได้รับคำสั่งนั้นมาพี่เลยเดินทางไปที่บ้านของพิกุล พอพี่เงื้อดาบจะฟันพิกุล พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้
พี่ไม่ได้ฆ่าพี่กุลใช่ไหม
เพราะว่าใบหน้าของพี่กุลมันช่างเหมือนเองเหลือเกินเฟื่องฟ้าพี่ทำไม่ลง แล้วที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้น พี่กุลท้องกับพระองค์ท่านอมรเทพ พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ที่พี่รักไว้เหนือชีวิต มันจึงไม่สามารถทำให้พี่ฆ่าพี่กุลได้
กุลท้อง
พี่ปล่อยตัวพี่กุลไป แต่โทษ ยิ่งกว่านั้น คือชีวิตพี่ พระองค์ท่านตรัสสั่งว่า ถ้าพี่ทำไม่ได้ หมายถึงชีวิตพี่ พี่ก็เลยเดินทางกลับมาหาเจ้า กลับมาบอกลาน้องพี่เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่า พี่จะต้องเดินทางเข้าไปในเมือง เพื่อไปรับโทษทัณฑ์ ที่พี่ปล่อยตัวพี่คุณไป เดี๋ยวพี่ว่า พี่จะเข้าไป ในห้องพระเราสักหน่อย ไปกราบไหว้บรรพบุรุษของพี่ครั้งสุดท้าย
จ้ะ พี่อย่าคิดมากเลยนะ ทำใจดีๆเอาไว้ มันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ อย่าร้องไห้สิ วันนี้งานแต่งของฉันพี่ต้องมีความสุข ถ้าพี่ทุกข์พี่จะสุขได้ยังไงล่ะ อย่าร้องไห้นะไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆนอนพักผ่อน ไว้ร่วมงานฉันนะรู้ไหม ไปเถอะจ้า อย่าร้องไห้นะ ไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเลยนะ
ทุกคำที่เจ้าไกรสอนพูด มันต้องทำให้เฟื่องฟ้า แทบที่จะขาดใจ วันนี้เป็นวันมงคล เฟื่องฟ้าจะทำอย่างไรครับท่านผู้ชม
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ในวันที่ฉันเพิ่งพาจะต้องมีความสุขที่สุดในชีวิต แต่พี่ชายของฉัน เขากลับต้องมาตาย แล้วฉันเพิ่งพาจะมีความสุขได้ยังไง ไม่เคยสอนจ้า ชีวิตของฉันเพิ่งฟ้าขาดพ่อแม่ ก็มีเพียงพี่ที่ดูแลฉันมาโดยตลอด ฉันเพิ่งฟ้าคนนี้ไม่เคยตอบแทนบุญคุณอะไรพี่เลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ ฉันเพิ่งฟ้าคนนี้ ขอตอบแทนบุญคุณพี่สักครั้งนะพี่นะ
การตอบแทนของเฟื่องฟ้าให้กับพี่ มันคือสิ่งใดครับ
พี่ชายหันหลัง สั่งลา พูดเป็นปัญหา หลายคน เฟื่องฟ้าใจสุด สุดจะทน ไม่ยืนมองมนประมา ถ้าหากน้องตายถวายตัว พี่คงนำหัว ไปให้ พี่ชีพเพื่อช่วย พี่ชาย ไม่สุด อะไร อ่อนล้า พี่นาที พี่นาที ฉันขอโทษ ฉันรักพี่ที่สุด แต่ชาตินี้ฉันบุญน้อยนะ ที่จะได้อยู่ร่วมกับพี่ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้อยู่คู่กันนะพี่นะ ยินเสียง นาทีแห่ขัน มา
โอ้
น้ำตาไหล พราก
ย
น้องพี่ น้องขอ หลบหน้า ลาหนี ถ้าพี่แต่งกับพี่ ฟ้าผ่า ถ้าหากลูกมีชาติหน้า อย่าได้จากลา อะไร ชาตินี้มืดมัวเพราะหัวต้องหาย พอยอดดวงใจ เธอจาก แม้ตายเป็นผี ก็ยัง จะรอ ไม่ใครใคร จะอ่อนวอนท่านมา จุรา เห็นใจ ที ขอ รอคนรัก อีกสักปี จะรอ รอ รอพี่ ที่มา ช้า ฉันลาก่อน พี่นาที
เฟื่องฟ้าปิดชีวิตตัวเอง เพื่อทดแทนพระคุณของผู้เป็นพี่ เจ้าไก่สอนใจแทบขาด เมื่อเห็นร่างที่ไร้วิญญาณ ของผู้เป็นน้อง
เหมือน ใจ จะขาด อนาถใจ เจ้า ไป ไม่ทันจากลา โอ้น้องข้า มาลา ลับ ไปไม่กลับ หลับ ไม่ตื่น โอ้ ว่าฟื้นนั้นคง ไม่มี กรรมเจ้ามีหรือพี่ให้แรงจึงมาแกล้งดับชีวิตวอนพระธรรมช่วยนำชี้ทางแสงสว่างให้น้องข้าที บุญที่มี อุทิศให้ไป พบกันชาติใหม่ อย่าได้โศกเศร้า กรรมเจ้ามี พี่ขอแทนเจ้า จะรับกรรมเก่า ของเจ้า เอามา ขอบคุณ น้องพี่
เจ้าไกรสอนรู้ได้ดีว่า
พี่กู พี่กู
น้องปิดชีวิต เพื่อตัวเขาเอง
กอดศพน้อง ร้องไห้ น้องผม มาตาย แทนข้า มาตายแทน พระชายา หัวน้องมีค่า เกินเคือง จะขอ ตัดหัว แล้วห่อใส่ผ้า เพื่อมุ่ง หน้า เข้ เมือง
เจ้าไกรสอน
เฟื่องฟ้าพี่รักเองนะ
ทำตามเจตนารมณ์ของผู้เป็นน้อง ตัดหัวเฟื่องฟ้า ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
พี่ไก่สอน พี่ไก่สอนพี่ทำอะไรอ่ะ ว้าย
เจ้า สอนปิ่นมาเห็นเข้า เข้าใจไกรสอนผู้เป็นพี่ผิดไปซะแล้วครับ
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วแม่แก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดเสีย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย พักผ่อนกัน เดินทางมาแล้วร้อนเหนื่อยๆพักผ่อนกันเดี๋ยวขอไปหาเจ้าสาวก่อนนะจ๊ะ วันนี้ฉันหล่อไหม วันนี้เจ้าสาวเลยเชิญจ้าตามสบาย แม่วันนี้ฉันหล่อไหม ฉันหล่อนะ ฉันมองตัวเองในกระจกฉันอยากได้ตัวเองอ่ะ ฉันดูดิ
พี่นาที
กูดูแลน้องมึงดีอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาเสียใจหรอกยังไงกูดูแลอีเฟื่องฟ้ามันเป็นอย่างดี มึงร้องไห้ทำไมเนี่ยไอ้ห่างานมงคลมึงมาร้องไห้มึงบ้าเปล่า
พี่นาที พี่เข้าไปดูข้างในพี่เข้าไปดูเอง
ดูอะไรของมึง
มันฟ้า
สวยไหมเฟื่องฟ้าสวยไหมแล้วคุณหล่อไหม
พี่พี่รีบเข้าไป
ฮะ
พี่รีบเข้าไป
เฟื่องฟ้า
นาทีเห็นร่างที่ไร้หัว สติมันแทบแตก
เฟื่องฟ้า
นี่อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตของนาที
ทำไมพี่มาช้า
เฮ้ยไม่จริงดิ
พี่มาช้าไป
กูฟันไปบัว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เฟื่องฟ้า เห็นร่างการดา น้ำตาฉันหล่น แววตาพลายพลา มืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เธอจากไปแล้ว ทิ้งเราให้เศร้า อะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้ เธอจากไป ไปแล้วไม่ มา เห็น หีบศพเธอ เพ้อถึงวันก่อน วอนรักปากย้ำคำวอน จิตใจสะท้อน กำกืน จดหมายทิ้งไว้ ช้ำใจรักต้มสุดฝืน ถูกกีดขวางความรักเป็นคลื่น หาของอื่นเกิดใหม่ อีกคน ฟัง เพลง มนต์ร้อง ไห้ หัวใจ เหมือนมันจะขาดล่วงหล่น ธรณีกันแสง แสลงในหัวใจตน น้ำตาที่หล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว พระสวดกุศล น้ำตาฉันเอ่ย ภาพจำเราสองนะเอ่ย ลุกขึ้นให้เพ้อ ทูลหัว เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจ พันพัว วิญญาณน้อย อย่าได้หวาดกลัว จะรักทูลหัว ตลอด ชาตินี
ภาพ้เก่าๆย้อนเข้าหัวสมองของนาที เฟื่องฟ้าตามจีบตามบอกรัก แต่วันนี้ มันกลับหนีจากมันไป
ใคร
พี่ไก่สอน พี่ไก่สอน ฉันออกมาเห็นพี่ไก่สอน เป็นคนตัดหัวเฟื่องฟ้าพี่
ไอ้ไก่สอน ไอ้ไก่สอน ไอ้ไก่สอน
สร้างความโกรธแค้นให้กับเจ้านาทีเมื่อรู้ว่าไก่สอนเป็นบุคคลที่ฆ่าน้อง
มึงบอกยกให้แบบไร้ปัญหาแต่มึงกลับมาฆ่ามัน วิวากูพังกูจะล้างผ่านไอ้คนที่มันใจมา จะตัดหัวคนช่างเอามานั่งชมเชย เป็นเครื่องสังเวย วิวา
พี่ เดี๋ยวตัวพี่ไก่สอนกลับมาให้ได้นะ
เจ้านาทีนำร่างที่ไร้หัวของเฟื่องฟ้า ไปทำตามประ